ไม่นึกเลยว่าลูกเราก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วเพคะ
ดูสิเพคะฟ้าหญิงสวยงามเหลือเกินนะเพคะ
ใช่จ้ะ
ลีลาการไล่ลำของลูกเราทั้งสองคน ดูแล้วมันช่างสวยงามซะจริงๆ
แหมไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนเลยนะเพคะดูสิลูกเนี่ยไปแอบฝึกฝนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นั่นนั่นนะสินั่นนะสิ
มือนะเจ้าพี่ แน่ใจ
เอานะ
เป็นไงลูก
ซ้อมกันแล้วเพคะ
เก่งจังเลยนะลูกนะ ดูสิ
ไม้สุดท้ายแล้ว
เจ้าพี่
โอ้ย
พ่อชื่นชมทั้งสองคน
เก่งมากเลยลูก
พ่อไม่นึกว่า ลูกทั้งสองของเสด็จพ่อ จะมีฝีมือทางด้านการลำ สวยงามมากลูก
เป็นยังไงบ้างพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวศัตรูแล้วเพราะลูกเราฝึกฝนฝีมืออยู่ตลอดเวลานะเพคะ
อ้าว ใครมาน่ะ
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้ประเทศผู้กามได้มาติดหน้าด่านแล้วพุทธเจ้าค่ะ
แผ่นดินผู้กามยกกองทัพมา
ตายจริง
พัชลา
เสด็จพี่ หม่อมฉันไม่คิดเลย วันนี้วันพระราชสมภพ จะมีศึกสงคราม เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่ต้องระวังพระองค์ให้ดีพร้อมทั้งโอรสของเราทั้งสององค์ด้วยนะเพคะ
ด้วยยามนี้ มีศึกติดพระนคร พระหลานหลวง
เพคะ
เจ้าพาพระมเหสีพัชราของข้าเข้าพัก พร้อมด้วยนางสนมกรมใน
เพคะ
เจ้าเข้าพักผ่อน
ขอให้เสด็จพี่ปลอดภัยกลับมาหม่อมฉันทั้งสองคนจะรอนะเพคะ ไปเถอะลูก
เสด็จเถอะเพคะฟ้าหญิง
ส่วนสำหรับ ราชโอรสชัยพร พร้อมด้วยราชบุตรสีเพชรฟังพ่อ
พระเจ้าค่ะ
พ่อจะเป็นทัพใหญ่ ทัพหน้า เจ้าทั้งสอง เป็นทัพหลวง ตามไปขยี้ ผู้การประเทศ ระวังตัวด้วยราชบุตรของพ่อ
พระเจ้าค่ะ
อย่าทำเป็นซ่าอวดดีวันนี้ไม่อยากพูดเศร้าสีพูดซ้ำ ถ้าคืนเอ่ยปากมาคำ เดี๋ยวมึงจะ ขมำบอกให้รู้ ถ้าใจไม่ดิ่ง เฮ้ยจงทิ้งดาบ เดินเข้ามากราบ เท้ากู
ให้โอกาสแล้วนะ
ระวัง ตัวนะลูก
ต้องหยุดพยอง อะร้องพยา
ไม่แน่ก็ไม่มาหรอกเว้ย
พร้อมด้วยโนละทาง นายทัพ บอกจอมยุทธ ให้หยุดขยับ ประเดี๋ยวจะสับ ถ้าสู้ ถึงจะเป็นศพ ศพเศร้า จะไม่ขอ กราบเท้า ศัตรู
แผ่นดินสยามประเทศ มันเป็นที่หมายปองต้องตา ของผู้กลางประเทศ ถ้าท่านไม่อยากให้ไพร่พลและทหารล้มตาย ยอมสยอราชกับข้าพเจ้า
พลีว่าข้าพเจ้าเององค์กษัตริย์เพชรรัตน์ แห่งแผ่นดินสยาม ด้วยเวลานี้ ความประสงค์ของท่าน เป็นที่ไม่ต้องการของข้าพเจ้าถ้าอยากได้ ก็ขอเชิญเข้ามาเถิด
ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ได้เลย
หม่อมฉันเองไหมค่ะ
เสด็จพ่อหม่อมฉันเจรจาศึกเอง สยามประเทศ
ฮึดนะมึงเนี่ยฮึด
กำลังเพียงน้อยนิด มีหรือจะเทียบกับผู้การได้ ถ้าหากรักตัวกลัวตาย สิโรราบแต่โดยดีดีกว่านะ
หยุดพูดจาดูถูก ในนามของข้า ราชบุตรสีเพชร ไม่เคยกลัวใคร ถ้าหากว่าใครมาข่มเหงมันสมควรตาย
ข้าอนรธาก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกัน
พูดง่ายแต่ว่าฟังยาก บ้านใครเคยอยู่ อูใครเคยนอน เขาก็ต้องรักต้องหวงแหนเป็นของธรรมดา เราชัยพรถึงยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเกิดจะตายก็ขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีลองดู
งั้นก็เดิมพันกันเลย
หม่อมฉันของคนแรกเลย
เก้ากระหม่อมเองพุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดูนี่ว่าจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า
จัดการมัน
เจอเมืองล้านนาไทยไม่ใช่ย่อยๆ
เข้ามา
เชิญพุทธเจ้าค่ะ
หนึ่งละเข้ามา
ราชบุตรชัยพรจัดการลูก
มาแล้ว
เข้ามา
มึงจะไปไหนวันนี้เลย นี่
พ่อ
เจ้าพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย วางอาวุธ
ท่านอลองพญา
ประมุขแผ่นดินสยามมีฝีมือแค่นี้
มึงขึ้นมาจากไหนเนี่ย
ด้วยเวลานี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยราชบุตรทั้งสอง พ่ายแพ้ต่อท่าน แผ่นดินสยาม ขอยอมตาย เร่งประหารพวกเราเถิด
มันง่ายเกินไป เราจะไม่ฆ่าท่านหรอก ลูกของพ่อ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
นำตัวเฉลยศึกทุกคน กลับเข้าสู่ผู้การประเทศ ไป
เชิญเสด็จพะยะค่ะ ไป ไปเลย
พัชรีลูก
เพคะ
ป่านนี้ ไม่รู้ว่าเสด็จพี่เพชรรัตน์และพระโอรสของนาทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรบ้างศึกสงครามครั้งนี้ เจ้านารู้สึกหวั่นใจเหลือเกินนะลูก
นั่นน่ะสิเพคะ ข่าวข่าวก็เงียบหายหม่อมฉันรู้สึกว่าเป็นห่วงบุคคลทั้งสามนั่นเหลือเกิน
ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ องค์พระมหากษัตริย์อโนรธาเสด็จแล้ว
บัดนี้ ข้าราชบุตรอโนรธา เหยียบย่างเข้าสู่สยามประเทศ เพื่อจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบ ว่าสยามประเทศ ตกเป็นเมืองขึ้นของผู้การประเทศนับตั้งแต่บัดนี้ อยากจะรู้เหลือเกิน ใครกันเล่า ที่บัดนี้ เป็นผู้ดูแลสยามประเทศอยู่ในตอนนี้
หม่อมฉันในนามของพัชรา เป็นพระมเหสีขององค์กษัตริย์เพชรรัตน์เพคะ
พัชรา
ในเมื่อขณะนี้ สยามประเทศ ตกต้องเป็นเมืองขึ้นของพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเป็นหญิง จะสู้รบตบมือก็คงไม่ได้ ถ้าหากว่าจะฆ่า ก็แล้วแต่พระองค์เถอะเพคะ
<laughs> หากจะฆ่าพวกเจ้า มันง่ายมันพลิกฝ่ามือ แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า ข้าอโนรธา ต้องการอยากจะคุยกับท่านพัชราเพียงสองคน ส่วนบุคคลอื่นนั้น เชิญเข้าพัก ตามแต่ที่สมควรเถอะ
พัชรีลูก
เพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้านะ ดูแลตัวเองให้ดี เหตุการณ์ครั้งนี้เจ้านาจะจัดการเองนะลูก
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
เชิญเสด็จพระยะค่ะ ส่งในโปรดหม่อมฉันไปรอข้างนอกนะพระเจ้าค่ะ
พัชรา
พระองค์ท่านต้องการสิ่งใดกับเรา
ที่ฉันต้องการอยากจะคุยกับเธอแค่สองคน เพราะฉันมีข้อเสนอดีๆ อยากจะให้เธอเลือก ฉันบอกตามตรงเลยก็แล้วกัน บัดนี้สยามประเทศ ตกต้องเป็นเมืองขึ้น อีกทั้งสามีของเธอ ลูกของเธอ พร้อมด้วยประชาราษฎร จะปลอดภัย หรือจะไม่ปลอดภัย ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอในครั้งนี้ ฉันเองอโนรธา พูดตรงๆโดยไม่อ้อมค้อม ฉันต้องการอยากจะได้เธอพัชรา มาเป็นเมียของฉัน ถ้าหากยอม สามีของเธอ ลูกของเธอ ประชาราษฎรจะปลอดภัย แต่ถ้าหากไม่ยอม ก็คิดดูเองละกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าหากว่าการตัดสินใจของหม่อมฉัน จะทำให้สยามประเทศ แล้วก็บุคคลที่หม่อมฉันรัก อยู่รอดปลอดภัย หม่อมฉันก็ยินดี จะเสียสละเกียรติยศและศักดิ์ศรีของหม่อมฉัน ขอเพียงพระองค์ท่าน อย่าตบัดสัตย์ต่อหม่อมฉันก็พอเพคะ
ฉันเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเป็นแน่ ถึงจะต่างไว้ โท ก็ไม่รังเกียจจะดูแล อย่างละเมียด ระไม เธอจะด่าทอ ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่สนว่ามีใครทั้งนั้น จะพาเข้าห้อง สนองตัณหา ใครประนามต่ำช้าช่างมัน
เสด็จพี่เพชรรัตน์ พระโอรสทั้งสองคนของแม่ ถ้าหากว่าลูก ได้รู้ในการกระทำของแม่ครั้งนี้ ลูกคงจะต้องไม่ตำหนิในการตัดสินใจของแม่ใช่ไหมลูก
พัชรา ร้องห่มร้องไห้ทำไมกัน อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลยนะ
พระองค์ท่านพูดแบบนี้ แล้วคิดหรือหม่อมฉันจะดีใจได้อย่างไรกันเพคะพระองค์ก็น่าจะรู้แก่ใจดีอยู่แล้ว
ก็ทำไมกันเล่า ฉันเอง ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนสามีของเธอคนหนึ่ง เธออย่าคิดมากเลยนะ เดี๋ยวนี้เยอะแยะไป เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ฉันมาหาเธอ ฉันมีข่าวดีจะมาบอก ดีใจหรือเปล่า
มีข่าวดีเหรอเพคะ
มีข่าวดีมาบอก
นี่แสดงว่า สิ่งที่หม่อมฉันรอคอย อาจจะเป็นความจริงในวันนี้ใช่ไหมเพคะ
<laughs> แต่ก่อนที่ฉันจะบอกข่าวดี สตรีที่ฉันพบหน้า เมื่อครั้งแรกที่อยู่กับเธอ คือใครกัน ฉันอยากจะบอกข่าวดีให้รู้กันทั่วหน้า เพราะฉะนั้น เรียกตัวมาหน่อยได้ไหม
พัชรีเป็นพระหลานหลวงของหม่อมฉันเอง ก็ดีเหมือนกันพัชรีจะได้รู้ความจริงจะได้รู้ข่าวดีสักที พัชรีลูก เพคะพัชรี พัชรี มานี่สิลูก ตอนนี้เรากำลังมีข่าวดีแล้วนะลูกนะ
มีข่าวดีอะไรเหรอเพคะ
อาจจะเป็นข่าวดี ที่เจ้าน้ารอคอยมาตลอดเวลา ต่อไปเนี้ย เราอาจจะได้เห็นที่คนที่เรารักแล้วนะลูกนะ
จริงๆเหรอเพคะพระเจ้านะ
จริงสิลูก
ผมฉันดีใจเหลือเกินที่จะได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว ใช่ไหมเพคะองค์ ใช่ไหมเพคะ
เมื่อมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ฉันก็จะบอกข่าวดี ให้ได้รู้เอาไว้ ว่าฉัน อโนรธา จะขอนำตัว พัชรี ไปสู่พุกามประเทศ
ไป นี่มันอะไรกันเนี่ย
ศักดิ์ศรีสูงส่ง แห่งเมือง หงสา ไม่มีใครกล้า ก้าวไกล สายเลือดพุทธง ทรงชัย ไม่เคยเผลอภัย บกพร่อง
ธิดาสาว ขององค์กษัตริย์ พร้อมมารยาทสมหญิง ไม่คิดพยา ยายิง ไปทำในสิ่ง แซ่สอง หญิงเหมือนดอกฟ้า กาลเกตยังไร คนเด็ด เกี่ยวดอง
สมกับเป็นดอกฟ้าแห่งหงสาวดี
หม่อมฉันจันทาวดีถวายบังคมเพคะ
จริงไหมครับพี่ถาของพี่
ผมฉันถวายบังคมเพคะ
พร้อมกับเจ้า
ทั้งสองพระองค์เลย
ครั้นเมื่อสิ้นเสด็จพ่อไป พี่ คอยดูแลราชสมบัติ ผลัดต่อแผ่นดินจากองค์สมเด็จพระราชบิดา คอยดูแลเจ้า และประชาชนน้อยใหญ่ หมู่มุกอมาตย์ราชมนตรีที่อยู่ใต้อานัตของพวกเรา ต่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีการเดือดร้อนที่สิ่งใดทั้งสิ้น
เจ้าพี่รู้ไหมเพคะ ตั้งแต่เจ้าพี่มาปกครองบ้านเมือง บรรดาราษฎรในเมืองของเรามีความสุขดีทุกอย่าง รวมถึงกระทั่งตัวหญิงด้วย ตั้งแต่อยู่กับเจ้าพี่ไม่ว่าหญิงต้องการสิ่งใด เจ้าพี่ก็หาให้หญิงได้ทุกอย่าง
ถ้าเจ้าต้องการสิ่งใดเร่งบอกพี่มา พี่หาให้ได้ทุกอย่าง
หม่อมฉันไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะเพคะ ขอแค่เสด็จพี่อยู่กับหญิงไปนานๆก็พอนะเพคะ
เสด็จพี่ก็อยู่กับน้องหญิงไปนานๆนี่แหละจ้ะเสด็จพี่จะไปอยู่ไหนได้
ไม่ใช่รีบแต่งงานก่อนนะเพคะ
ยังไม่อยากแต่งไปไหนเลย
หญิงก็กลัวจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามีเมียปุ๊บลืมน้องไม่ได้นะเพคะ
ใครจะไปลืมน้องสาวคนนี้ได้ลงคอ มีเจ้า แล้วก็มีน้องสาว
พี่เมย
เพคะ
อยู่กับหญิงนี่มีความสุขดีหรือเปล่า
มีความสุขเพคะถึงจะทุกข์บ้าง สุขบ้างแต่หม่อมฉันก็ทนได้เพคะอยู่กับฟ้าหญิง
อยู่กับหญิง
ไม่คิดจะมีครอบครัวแต่งงานทิ้งน้องสาวฉันไปไหนนะ
ไม่หรอกเพคะหม่อมฉันยังหาไม่ได้แต่ถ้าหาได้มันก็อีกเรื่องเพคะ
ป่านนี้ยังหาไม่ได้อีกเหรอ
อุ้ยเพิ่งอายุนิดหน่อยเองเพคะฝ่าบาท
พูดแบบเนี้ย
อายุเท่าไหร่
สิบแปดเพคะ
อะไรนะ
สิบแปดเพคะ
สิบสี่สิบแปด
อุ้ยฟ้าหญิงก็พูดเกินไปหม่อมฉันแค่ หย่อนนิดๆเพคะ
หย่อนนิดนิดนี่พี่จ๋าถ้าหากว่าวันไหนเนี่ยพี่ทิ้งหญิงไปมีครอบครัวก่อนแล้วล่ะก็วันนั้นนะหญิงจะไล่พี่ออกจากเมืองเลยล่ะ
รับรองไหมคะหม่อมฉันไม่มีก่อนว่าแต่ทั้งสองพระองค์อ่ะอย่าคิดที่จะแต่งงานก่อนนะเพคะยังไงก็รอหม่อมฉันบ้าง
หญิงจะบอกให้ทุกวันนี้หญิงไม่ต้องการมีคู่แค่มีเจ้าพี่อยู่ข้างๆมันก็เกินพอแล้วล่ะเพคะ
ถ้าหากมีเจ้าพี่อยู่ข้างๆ ถ้าน้องหญิงอยากจะมีคู่ครอง ชายใดคนนั้น จะต้องบอกเสด็จพี่ต้องให้เสด็จพี่ดูก่อน ว่าคู่ควรกับน้องหญิงหรือเปล่า
ถ้าหากว่าชายใดมาเป็น
ขอได้ทรงโปรดพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้กองทัพแห่งผู้กามประเทศยกมาถึงแผ่นดินหงสาวดีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เพคะ ศึกสงครามครั้งนี้ถึงตัวหม่อมฉันจะเป็นหญิงหม่อมฉันจะขอตามเจ้าพี่ไปด้วย เอาอย่างนี้นะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปบอกไพร่พลทหารให้รีบจัดเตรียมกองทัพนำหน้าเจ้าพี่ไปก่อนก็แล้วกัน
ขอขอบใจน้องหญิงมาก
ทูลลาเพคะ
ด้วยผู้การประเทศ
เสด็จเพคะ
บุกหมายใจจะขยี้ด้วยหงสา เพราะฉะนั้นแล้ว ทหารของกูทุกหมู่เหล่าจงเตรียมพร้อม กูจะออกต้านศึกด้วยผู้กาม สั่งให้เคลื่อน โยธาเอ๋ยในครานี้ สั่งให้เคลื่อน โยธาเอ๋ย ในครานี้จะไป ต่อตีอลวาไซยาสิบาเล อลวาไซยาสิบาเล เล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  กับศัตรู ด้วยผู้การประเทศ หมายใจ จะปลุกขยี้เอาหงสา ไปอยู่ใต้อานัต มันคงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นแน่ เพราะปัจจามิตร เอ๋ย มาคิดหลู่ เพราะปัจจามิตรเอ๋ย มาคิดหลู่จะออกไปปราบศัตรูอลวาไซยาสิบาเล อลวาไซยาสิบาเล เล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  ให้รู้กันนะ